บัวหุ่งนะครับนี่อยู่กับโค้ช
มามา
โค้ชใหญ่ครับ ใน
มามา
ครึ่งเวลาหลังครับตอนนี้บัวหุ่งยังตามโต่งโต้นไปศูนย์ประตูต่อหนึ่ง โค้ชจะวางแผนว่ายังไง ต้นครับ รอสัญญาณนกหวีดครับ โต่งโต้นยังนำ อยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับในครึ่งเวลาแรก ถ้ายังรักษาสกอร์ไว้ได้หรือยิงเพิ่มนะครับโต่งโต้นก็จะเข้ารอบชิงชนะเลิศ เอาละ ทั้งสองทีมลงสนามแล้วนะคู่ ในครึ่งเวลาหลังครับ โต่งโต้นครับ เป็นฝ่ายได้เคลียร์เล่นลูกก่อนครับ ในครึ่งเวลาหลัง เอาละน็อต ยิงไกลตรงนี้โอ้โหเกือบเป็นประตู แม่ ประตูทางฝั่งบัวหุ่งก็เหนียวซะเหลือเกิน
ลากไปโน่นลากไปข้างหน้าเลยที่ล่ะ เรียบไปนี่เลยเออไปเร็วๆ สร้างบอลไปสฟังพูด
อ่ะเล่นเลย เล่นเร็วครับโอ้โหเกือบเป็นประตูครับ บัวหุ่งเล่นสั้นครับ
เอาเอาวันนี้ลงตนเจ้าของโอ๊ย ตอนนี้โต่งโต้นนำอยู่หนึ่งศูนย์ ก็ว่าไปตี เออ
โอ้โห บัวหุ่งเบอร์สิบ ไม่ผ่านตรงต้น หนึ่งบอลลงน็อตโอ้โหระวัง โอ้โห ฟาว
เล่นดีๆนี่ เก้า เก้า
เก้าบอลลงยิงลูกนี้โอ้โหตีเสมอได้แล้วครับโอ้โห หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ตอนนี้ บัวหุ่งบุกอย่างหนักเลยนะครับ เบอร์เจ็ดบัวหุ่งนะครับเป็นผู้ตีเสมอ ตรงต้น จะแก้เกมยังไง มาติดตามชมกัน หนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วนะครับยังมีลุ้นครับ ชนะคู่นี้ก็จะไปเจอไฟฟ้ากำลัง คู่เมื่อกี้นะครับ ตอนนี้บัวหุ่ง บุกอย่างหนักเลย
เสียงมาแล้วทางนั้นก็ได้
โอ้โหลูกนี้อันตรายครับลูกอันตรายตรงต้นต้องเคลียร์ออกมา เอาแม็ก ส่งขึ้นหลังไป โอ้ยังเล่นกันโอ้ เล่นเร็วครับ โอ้โหสูตรเดิม <laughs> เก้าโอ้โหจ่ายลูกนี้สวยงามเลย เป็นลูกเตะมุมครับ เก้าเบอร์สิบโอ้โห
เฮ้ยหลังมือมีตัวเติมเลย
ยัง โอ้โหลูกนี้ครับแม่ตรงต้นก็พยายามที่จะกันบอลให้ได้ อย่าให้เสียประตู เอาละบัวหุ่งอ่าตรงต้นได้บอลโดยหนึ่งเบอร์หกมา
ตามมา
ไม่มีตัวเติม ไม่มีตัวเติม
โอ้ยน้องกันได้บอกว่า
แต่กันเบอร์ เบอร์สี่จ่ายให้เมฆเบอร์สี่ยิง
วันก็บอกยิงว่า
ยังไม่ยิงอีก โอ้โห แหม
ว้าวว้าว โอ๊ย มันเลื่อน
อันหนึ่ง
เมฆเมฆอย่าปวดได้เมฆเนาะ
หลุดแล้วเอาละ เบอร์เจ็ดยิงลูกนี้แม่ ยังไม่เป็นประตู โอ้โหผู้รักษาประตู กันไม่ได้
นี่นางบตีแล้วมึงก็ล่ะ
บัวหงบุกนางหนักเลยทีเดียว ตรงต้นจะกันได้ไหมเอาบอลออกหน่อย ตรงต้นเปลี่ยนผู้เล่นมาใหม่สองคน พี่เป้กับไม้ครับอ้าวมา มา ลงมานาทีแรก
เร็วเร็วเร็ว
อ้าวไม้
โอ้ย
ไม้ <laughs> ตัวเล็กแต่จิ๋วแจ๋ว ตรงต้นได้เล่นครับ พี่หมัน จะเป็นคนส่องลูกนี้
เฮ้ย
เป้เป้โอ้โหเป้เพิ่งลงมาใหม่ ยังไม่ คุ้นสนาม
ซอยน้องแนวบ่มีคนเลี้ยง
ไปแล้วครับกันครับ เก้าโอ้โหบุกอย่าง ต้องกันดีๆครับ เบอร์สิบของบัวหง จ่ายเบอร์สิบเก้า เบอร์สิบ เบอร์เจ็ดโอ้โหสวยงามมากครับต่อบอลลูกนี้ ตรงต้นยัง เล่นไม่ได้เลยนะครับ เวลาก็เกือบ ครึ่ง แล้วนะครับในครึ่งเวลาหลังแล้วนะครับ อ้าวออฟ
เฮ้ยอย่าบวชได้แม่แม่อย่าบวชล้างเขาล้างเขา
ออฟ อ้าว
อย่าบวชได้ ว่าอย่าบวชได้
สวนกลับ สวนกลับลูกนี้ยิงไกลโอ้โหไม่เป็นประตู สกอร์อยู่ที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ
อย่าบวชบวชเออ
จิ้มลูกนี้โอ้โห เกือบเป็นประตูครับเอา ไปแล้วครับไปแล้วสวนกลับลูกนี้ไปแล้วครับโอ้โหเร็วมากครับเบอร์สิบครับโอ้โห ลูกออกก่อน ยังเล่นต่อ ฟาวเหรอ
ผู้ใดห่อง
อ้าวบัวหงได้ฟาวครับลูกนี้เบอร์สิบ จะเป็นผู้ยิง เป็นลูก สองจังหวะ ลูกอันตรายครับลูกนี้ครับต้องป้องกันให้ดีครับ ไม่ผ่านสมานหงสา
เก้าอยา
ต่อออกส้นลูกนี้ออฟ ไอออฟป๊อปว่ายังไง โอ้โหย
โอนมาเลย ผู้ใดเปล่า
อ่านวลเนียนวลเนียอยู่ที่หน้าประตูหนึ่ง
เฮ้ยก้าวอย่าปวดเลยน้อง
หนึ่งบุกขึ้นมาแล้วหนึ่ง เฟิร์สเฟิร์สเฟิร์สโอ้ไม่ผ่านครับลูกสวนกลับครับ โอ้โห เคลียร์ออกหลังได้เกือบตาย เป็นลูกเตะมุมของบัวหุ่ง ลูกอันตราย โอ้โหหนึ่งยิงโอ้โหยิงสวนครับอีกยัดครับอีกโอ้ พี่น็อตลงมาทัน
วันเนี่ย
อ่าพี่น็อต มาสกัดออกทัน ยังเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ
นอนลงลง
ถ้าเสมอในเกมน่าจะยิงจุดโทษ เป็นลูกอันตรายอีกแล้วนะครับเป็นลูกเตะมุม เล่นเร็วครับ บัวหงเล่นเร็ว พี่หมานแซะออกอีก เขี่ยลูกนี้โอ้โหปีหนึ่ง
โอ้ยอย่าปวดโอ้ย
โอ้โห หนึ่ง หนึ่ง <laughs> เตะออกอีกล่ะอ้าวอ้าวอ้าวโค้ชเริ่มมีเสียงขึ้น ต้องรักษาประตูให้ได้นะครับอย่าให้ ยิงเข้าไปอีกนะครับ ถ้าเสมอกันก็ลุ้นจุดโทษ น่าจะจุดโทษ ในคู่นี้ถ้าใครชนะก็จะได้เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในวันพรุ่งนี้นะครับ ตรงต้นเล่นเร็วครับเล่นเร็วให้หมานหมานหมาน เอาละครับ
เจ็บกับพ่อปากกา
ออกหลังไป เล่นเร็วครับโอ้โห ดูครับบัวหง
การยิงได้ยิงเนาะ
บัวหงบุกหนักเยอะทีเดียว
อุ้ยมี
เสียงเชียร์ มาหามาหาใคร <laughs> มามา ยิงไกลตรงนี้โอ้โหพี่น็อตยังสกัดไม่ได้
พี่หมาไม่กล้าเข้าเลย
มันต้องมันต้องดูจังหวะ เอาอีกแล้วครับน็อต โอ้ยังเร็วครับโอ้โห ไปแล้วครับเบอร์เจ็ดโอ้โห ยังสกัดไว้ทันเบอร์สิบยิงอีกโอ้ย โอ้โห ใกล้จะหมดเวลาแล้วนะครับ ตอนนี้ เอาเปลี่ยนผู้รักษาประตูครับน่าจะเปลี่ยนผู้เล่นด้วยครับโบกี้เอาละตัวเต็งนะครับตัวนี้ตัวตึงเลย ผู้รักษาประตูมือสอง ให้พี่เบนซ์เข้ามา บุก ตอนนี้เปลี่ยนแผนนะครับต้องยิงให้ได้ ต้องเอาชนะให้ได้ ยิงลูกนี้โอ้โห โบกี้ไม่เห็นลูกรอดไปเลยครับโอ้โหน่าเสียดายครับมาเปลี่ยนประตูในช่วงนี้ สองประตูต่อหนึ่งครับโอ้โห
มันได้รู้ว่า
โอ้โหสวยงามเลยทีเดียว ตายแล้วตรงต้นต้อง อย่าอยู่นิ่งเฉยแล้วครับ
อย่าบัวได้น้อง
ต้องทำประตูแล้วนะครับในช่วงท้ายเกมแล้ว โอ้โห บัวหงยังโอ้โห ติดเครื่องแล้ว ตอนนี้ สองประตูต่อหนึ่งครับโอ้โหในช่วง ใกล้จะหมดเวลาในครึ่ง
ระวังเลยหันหลังใส่บอดี้
หลัง
ระวังเด็ด
ตรงต้นก็พยายามที่จะตีเสมอให้ได้ครับ
กินมันใจน้องกิน
พี่หมานครับ โอ้โอ้ย ตอนนี้บัวหงได้ ได้เปรียบแล้วนะครับ
เก้าเก้า
ตอนนี้เล่นได้สบายแล้วนะครับบัวหง
น้องกูน้อง
ตรงต้นนี่ยังไม่เข้าฟอร์มเลยนะครับวันนี้ เสียลูกง่ายๆครับ ต้องเอาใจ
ยาไหนยาไหนยาไหน
เอา
ตามน้องกัน
พี่เบนครับประตูเปิดตรงนี้โอ้โหน่าจะเจ็บไหม ระวังเบนเดี๋ยวเจ็บ
ใจเย็นๆแม่แม่แม่ เก้าเก้า
เลยน็อต เล่นเร็วส่งให้
แม่เก้าเก้าเตะ
เมฆ
เก้า
เสียงเริ่มหองขึ้นแล้วนะครับ โค้ชอยู่ไม่ได้แล้ว ยิง โอ้โห น่าเสียดายครับลูกนี้
น้องใจเย็น
แหมอีกนิดเดียวนะครับจะเป็นประตูตีเสมอ น่าเสียดายครับเอาใหม่ครับ
ยีระวังก้าวระวังน้อง ก้าวระวัง
ต้อง ตอนนี้กรรมการก็ดูนาฬิกาแล้วนะครับ
แม่กัน
ในคู่ต่อไปครับก็จะเป็นฟุตซอลหญิงนะครับระหว่างคู่ชิงชนะเลิศนะครับระหว่างบัญชีปวช พบกับโรงเรียนบ้านตรงโต้นนะครับ
แม่ โอ้ยอย่างมันตี
ตอนนี้บัวหงเล่นได้สบายแล้วนะครับ ตรงต้นโบกี้ออกไปแล้วครับ เปลี่ยนตัวแล้ว
ได้มุมได้มุม
เอาละครับตรงต้นขอเวลานอกนะครับหนึ่งนาที เอาละครับ บัวหงอีกนิดเดียว จะได้เข้ารอบชิงชนะเลิศ ไม่แน่นะครับตรงต้นอาจจะมีลูกฟุกก็ได้นะ เอา ตรงต้นมาแบบช้าๆเยือกๆนะครับ โอ้ เอาละครับลูกสวนกลับของตรงต้น
อย่าบวชได้น้องอย่าบวชได้อย่าบวชได้
ไม่ผ่านโอ้โหหมานเก็บบอลได้อยู่นะครับเอาเอาเอา
เฮ้ย
เสียบอลง่ายๆเลย อ้าว ต้องพยายาม ตีเสมอให้ได้นะครับช้าช้าไปไหม
กันเข่าน้อง กันเบียด
อ้าว ตรงต้นก็ออกมาบุกแล้วนะครับ บัวหงได้ลูกเตะฟาวนะครับตรงนี้
การมันยิงได้ยิงบ่
ส่งขึ้นหลังมาสั้นๆ
อุ้ยมีที่เขาได้หนาเนี่ยอย่าได้เขาสูบเอาอ่ะ
อ่าเล่นสบายแล้วนะครับรอเวลาหมดเวลา
การการการเขาแล้ว
ตรงต้นพยายาม โอ้โหเล่นง่ายเลยนะครับโอ้โห ตรงต้นเริ่มหนักแล้วนะครับ ฟาว เวลาก็เหลือน้อยเต็มที่แล้วนะครับเอาตรงต้นต้องตีเสมอให้ได้
แม่อย่าพูด
โอ้โห อันหนึ่ง หนึ่งโอ้โหหนึ่งตัวเล็กแต่ใจใหญ่
ด้าน ด้านหลังเขา จะไปเอามือข้างนอกกูจะโว้ยมันหน่อย
ในช่วงท้ายเกม กรรมการดูนาฬิกาแล้วนะครับน่าจะหมดเวลา ในไม่ช้า น่าจะมีการทดเวลา
หันพี่เก่งโอ้หนังก็เล่นบ่ออกมาเนี่ย เฮ้ยตัวนี้
เอา ตรงต้นโอ้ยหมดเวลา ผลการแข่งขันครับบัวหุ่งเฉือนชนะตรงต้นไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับ
สองหนึ่งสองหนึ่งมันสิมาหนึ่งศูนย์หยัง
ทำให้บัวหุ่งเข้ารอบชิงชนะเลิศในวันพรุ่งนี้ พบกับไฟฟ้ากำลัง ระดับปวชนะครับในคู่ชิงตรงต้นก็ชิงที่สามนะครับ พบกับพี่ปวส สำหรับคลิปนี้นะครับฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ